สนามแม่เหล็กครับ อ่าสนามแม่เหล็กนะครับ อ่าสนามแม่เหล็กนะสัญลักษณ์ก็คงจะเป็นตัว B ใส่หมวกนะครับเป็นเวกเตอร์นะฮะนั่นคือตัว B และมีหน่วยเป็นเทสลาครับ อ่าคุณเคยไหมรถไฟฟ้าเทสลานะครับอ่ะโอเค สนามแม่เหล็กคืออะไร นะฮะ สนามแม่เหล็กก็เป็นต้นกำเนิดของการเกิดแรงแม่เหล็กครับ แรงทุกชนิดในโลกนี้จะเกิดขึ้นได้คือมันต้องมีสนามก่อน เช่นที่เราคุ้นเคยคือสนามโน้มถ่วงก็เป็นค่า G ใช่ไหมไปทำให้เกิดน้ำหนักก็คือ เอ็ม จี สนามไฟฟ้านะฮะก็คือตัว E เป็นตัวที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าสนามแม่เหล็กก็เหมือนกันครับจะเป็นบ่อกเกิดของการทำให้เกิดแรงแม่เหล็กนะครับทีนี้ในสนามแม่เหล็กเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมันเกิดมาจากการที่นักวิทยาศาสตร์ไปเจอแท่งแม่เหล็กครับ แท่งแม่เหล็กขึ้นมาแท่งแม่เหล็กแท่งนี้ก็จะสามารถดูดและผลักกับสารแม่เหล็กได้นะฮะในแท่งแม่เหล็กก็จะมีขั้วเหนือกับมีขั้วใต้ โอเคนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบอีกว่าเฮ้ย ในแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันมีอำนาจทางแม่เหล็กแผ่กระจายออกไปนะ มันมีอำนาจทางแม่เหล็กแผ่กระจายออกไปทีนี้เพื่อจะให้เข้าใจไอ้อำนาจทางแม่เหล็กเหล่านี้ดีขึ้นเนี่ย เขาก็เลยกำหนดว่าเอาอย่างนี้ไหม ให้ให้เราสมมติเส้นขึ้นมาสักเส้นหนึ่ง เป็นเส้นแรงแม่เหล็กแล้วกันอ่าเหมือนเราเรียนไฟฟ้าเส้นแรงแม่เหล็กแล้วกันเส้นแรงแม่เหล็กตัวนี้ก็ต้องแผ่กระจายออกไปเส้นแรงแม่เหล็กไปถึงที่ไหน แรงแม่เหล็กสนามแม่เหล็กก็จะไปถึงที่นั่นเส้นแรงแม่เหล็กมีพฤติกรรมมีทิศอย่างไรสนามแม่เหล็กก็จะมีทิศอย่างนั้น นะซึ่งตอนหลังมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์รู้ว่าเฮ้ยเส้นฟลักซ์แม่เส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมีจริงนะเพราะเขาเอามันไปวางไว้ในผงตะไบเหล็กผลปรากฏว่าเขาก็กำหนดแล้วครับว่าเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมีทิศออกจากเหนือไปใต้ภายนอกแท่ง นะเหนือไปใต้ภายนอกแท่งแบบนี้นะครับรูปแบบนี้แต่ถ้าในแท่งต้องเป็นใต้ไปเหนือเส้นแรงแม่เหล็กต้องครบวงพอดีนะฮะไอ้เจ้าเส้นแรงแม่เหล็กตัวเนี้ยเออไอ้เจ้าเส้นแรงแม่เหล็กตัวเนี้ยเขามีชื่อเรียกมันว่าไอ้เจ้าเส้นแรงแม่เหล็กตัวนี้นะฮะ อ่าเส้นแรงแม่เหล็กตัวเนี้ยจะมีชื่อว่า ฟลักซ์แม่เหล็กครับ ฟลักซ์แม่เหล็กนะฮะเส้นฟลักซ์แม่เหล็กหรือเส้นแรงแม่เหล็กนะฮะเจ้าเส้นแรงแม่เหล็กตัวเนี้ยจะมีสัญลักษณ์ก็คือคล้ายๆตัวไฟตัวนี้ครับจะมีหน่วยเป็นเวเบอร์ อ่าจะมีเวเบอร์มีสองตัวแปรนะมีสองตัวแปรนะหนึ่งคือเส้นฟลักซ์แม่เหล็กก่อน เส้นฟลักซ์แม่เหล็กก็เหมือนเส้นแรงของแม่เหล็กแผ่กระจายออกไป นะฮะในแม่เหล็กหนึ่งแท่งจะต้องมีเส้นฟลักซ์หนึ่งค่า ถูกไหมฮะมันมีทั้งหมดสิบเวเบอร์ก็คือสิบเวเบอร์ แท่งแม่เหล็กแท่งหนึ่งอ่ะสมมติป๋าหยิบแท่งแม่เหล็กมาแท่งหนึ่งแล้วบอกว่าไอ้แท่งเนี้ยแม่งมีสิบเวเบอร์คือมันมีสิบเวเบอร์หมดนะฮะ แต่ถ้าถามว่าไอ้แท่งแม่เหล็กแท่งนี้มันแรงมากไหมก็ต้องถามกลับว่าเอาใกล้หรือเอาไกล ถูกไหมอยู่ใกล้ๆแรงแม่เหล็กก็เยอะออกห่างๆแรงแม่เหล็กก็น้อยเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยค้นพบว่าเฮ้ยแสดงว่าไอ้เส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกสนามแม่เหล็กแต่มันไม่ใช่สนามแม่เหล็กเขาก็เลยนิยามว่าถ้าอย่างนั้นเรามานิยามไหมให้เจ้าสนามแม่เหล็กเนี่ยอ่าสนามแม่เหล็กจะเป็นอะไรดี อ่าสนามแม่เหล็กก็ก็มาดูความหนาแน่นสิ เออถ้าบริเวณนั้นมีฟลักซ์แม่เหล็กอยู่หนาแน่นโอ้โหแม่งเส้นหึ่มเลย สนามแม่เหล็กก็แรงถ้าความหนาแน่นของเส้นฟลักซ์มันน้อย นะฮะความหนาแน่นของเส้นฟลักซ์มันน้อยก็สนามแม่เหล็กก็เบาบางเพราะฉะนั้นตามนิยามก็เลยได้สนามแม่เหล็กออกมามีค่าเท่ากับฟลักซ์ต่อ A ครับจำนวนเส้นฟลักซ์แม่เหล็กที่ตกต่อพื้นที่แต่มีข้อแม้นะครับต้องตกตั้งฉากนะหนูต้องตกตั้งฉากโอเคไหมอ่าเป็นตัวนี้เพราะนั้นนี่คือสูตรในการหาสนามแม่เหล็กครับเพราะนั้นสนามแม่เหล็กตัวนี้จริงๆก็คือจะมีหน่วยเป็นเวเบอร์ ต่อตารางเมตรหรือที่เขาเรียกกันว่าเทสลานั่นเองนะฮะเป็นตัวนี้เพราะนั้นสนามแม่เหล็กจริงๆแล้วคือ ความหนาแน่นของเส้นฟลักซ์แม่เหล็ก นะฮะส่วนเส้นฟลักซ์แม่เหล็กมีค่ากี่เวเบอร์นั่นขึ้นอยู่กับแม่เหล็กแท่งนั้นนะฮะคงที่แต่ยิ่งห่างออกไปเช่นตรงเนี้ยเห็นป่ะถ้าป๋าเอาพื้นที่ตรงเนี้ยความหนาแน่นก็เยอะยิ่งออกห่างความหนาแน่นก็น้อยยิ่งออกห่างความหนาแน่นก็ยิ่งเจือจางแสดงว่ายิ่งห่างออกไปสนามแม่เหล็กก็มีค่าเบาบางลงเข้าใจไหมฮะนี่ก็คือเรื่องของสนามแม่เหล็กเพราะฉะนั้นในเรื่องสนามแม่เหล็กจะมีตัวแปรสองตัวครับแยกแยะให้ออกหนึ่งฟลักซ์แม่เหล็ก นะฮะฟลักซ์แม่เหล็กเส้นแรงนะฮะมีหน่วยเป็นเวเบอร์เป็นสเกลานะครับส่วนความหนาแน่นของฟลักซ์ต่อพื้นที่ที่ตกตั้งฉากเรียกมันว่าสนามแม่เหล็กมีหน่วยเป็นเทสลานะครับนี่ก็คือเรื่องของสนามแม่เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้จริงๆแล้วมีตัวแปรอยู่แค่สองตัวนะฮะมีตัวแปรอยู่แค่สองตัวอีกสักนิดนึงนะครับเผื่อไว้สำหรับเด็กม .6 ที่มาดู อ่ะว่าเรื่องนี้อ่าหลังจากรู้นิยามแล้วเวลาออกข้อสอบโจทย์ชอบถามอะไร นะฮะโจทย์ชอบให้พื้นที่มาโจทย์ชอบให้สนามแม่เหล็กมาแล้วชอบถามว่า ตรงนั้นมีฟลักซ์เท่ากับเท่าไหร่อ่ะสมมตินะฮะถ้าตรงนี้คือพื้นที่ A อ่ะอาป่าว่าแบบนี้ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ ไม่เอา นะฮะอาว่าแบบนี้แล้วกันอ่ะเป็นพื้นที่ A พื้นที่ A ตรงนี้นะฮะสมมติว่ามีสนามแม่เหล็กกระทำแบบนี้นี่คือตัว B โอเคเราก็จะมีมุมออกมาสองอันครับคือมุมนี้กับมุมนี้อ่าโอเคตรงนี้นะฮะมุมเซตาตัวนี้เซตาตัวนี้เขาเรียกว่ามุมที่ B ทำกับระนาบ A หนูเอ๋ยเวลาเรามีพื้นที่สักอันหนึ่ง พื้นที่ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงฝ่ามือป๋าเนี่ยระนาบมันคือทิศนี้นะ แต่ถ้าทิศขึ้นมาแบบนี้คือทิศของพื้นที่ทิศของพื้นที่คือตั้งฉากกับตัวระนาบนี่คือตัวระนาบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟลักซ์ของมันเนี่ยฟลักซ์ของมันเนี่ยก็คือจะต้องเป็นตัวที่ตั้งฉาก คือตัวนี้ฟลักซ์คือตัวนี้ที่ทำให้เกิด B ตัวเนี้ยคือฟลักซ์ตัวนี้เพราะฉะนั้นฟลักซ์ตัวนี้ จะมีค่าเท่ากับ B คูณ A แล้วก็อะไรไซน์เซตาครับอ่าไซน์เซตาเมื่อเซตาเซตาเท่ากับมุมที่ B ทำกับใคร ระนาบ A นะฮะ ระนาบ A ลายมือป๋าอาจจะไม่ค่อยสวยนะฮะเซตาตัวนี้ต้องเป็นมุมที่ B ทำกับระนาบ A นะครับเป็นตัวนี้ นะในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยชอบออกให้เราหาฟลักซ์ นะฮะแต่มันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วฟลักซ์ จะเท่ากับ B คูณ A cos เซตาแต่ตัวนี้เซตาต้องเป็นมุมที่ B ทำกับ A ครับอันนี้คือทำกับ A อันนี้ทำกับระนาบ A นะฮะแค่นั้นเองครับถ้าทำกับระนาบ A คือมุมนี้ครับ อันนี้คือมุมที่ B ทำกับระนาบ A นะฮะมุมที่ B ทำกับ A กับมุมที่ B ทำกับระนาบ A บวกกันได้เก้าสิบครับ เพราะนั้นก็หาตัวเดียวพอนะฮะเพราะนั้นนี่คือนิยามของคำว่าสนามแม่เหล็กนะครับจริงๆก็คือเจ้าสูตรนี้สูตรเดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กนั่นเองครับแต่เดี๋ยวในมหาลัยพอเรียนสูงขึ้นไป มันจะมีการแยกระหว่างความหนาแน่นกับความเข้มข้นนะฮะ มีความหนาแน่นกับความเข้มข้นอันนั้นเดี๋ยวไปเรียนลึกแล้วแตกอีกอันหนึ่งอย่างละเอียด ตอนเรียนมหาวิทยาลัยถ้ามีโอกาสนะครับแล้วก็ลืมไปนะครับสุดท้ายและท้ายสุดถ้าชอบคลิปแบบนี้อยากให้ป๋าทำให้ครบทุกบทเลยนะครับก็ช่วย Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์มาให้ป๋ากันเยอะๆนะครับป๋าจะได้รู้ว่าเฮ้ยชอบกันจะได้มีกำลังใจในการทำออกมาให้ครบทุกๆบทเลยอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องนี้ของป๋าด้วยโอเคนะครับเจอกัน